สวัสดีครับทุกคน Big Gun Funny Channel ครับ วันนี้นะครับผมนำความเชื่อนะฮะเป็นเคล็ดลับดีๆนะครับของคนโบราณนำมาฝากเพื่อนๆกันสำหรับใครที่ชีวิตติดขัดนะฮะ ทำมาค้าไม่ขึ้น หาเงินมาเท่าไหร่ก็ไม่พอใช้หนี้ อยากจะได้เงินมาก็มีคนมาตัดหน้าซะก่อนนะฮะรู้สึกทำอะไรก็ยากลำบากไปหมดเลยนะฮะมันอาจจะเป็น วิบากกรรมของเราเป็นกรรมเก่าของเรา ซึ่งเราเคยอาจจะไปทำของคนอื่นเขาไว้นะฮะแล้วเราไม่รู้ตัวนะครับ สำหรับวันนี้นะฮะผมได้รวบรวม 6 เคล็ดลับดีๆนะครับซึ่งบอกว่าทำแล้วอานิสงส์แรงมากๆเลยชีวิตคุณจะดีขึ้นอย่างทันตาเห็นเลยนะครับมาฝากเพื่อนๆกันสำหรับ 6 เคล็ดลับดีๆมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปติดตามพร้อมๆกันเลยนะฮะ วิธีที่ 1 ล้างเท้าขอขมาพ่อแม่ นี่คือการแสดงความกตัญญูรู้คุณต่อผู้มีพระคุณผู้ให้กำเนิดเสริมสร้างมงคลชีวิตปลดคลายวาระวิบากกรรมอกุศลวิบาก ล้างอาถรรพ์ทำได้ทุกเทศกาลทุกช่วงโอกาส ตัวเราเองอาจเคยสร้างสิ่งที่ทำให้พ่อแม่ไม่สบายใจทั้งเจตนาและไม่เจตนาก็ตาม สำหรับสิ่งที่เราจะต้องเตรียม 1. ธูปเทียนแพ1ชุดพร้อมพวงมาลัยดอกมะลิ1พวง 2. ซองใส่เงินให้พ่อแม่จะเท่าไหร่ก็ได้ถือเป็นการซื้อชีวิตใหม่จากบุปการี 3. ชุดใหม่ให้พ่อแม่ส่วนใหญ่นิยมจัดเป็นชุดนอน 4. กะละมังใบใหม่ใส่น้ำอุ่นหรืออาจจะใส่น้ำอบหอมๆด้วยก็ได้ 5. ผ้าเช็ดเท้าผืนใหม่ 6. ถาดวางของวางทับด้วยผ้าดิบสีขาว สำหรับใครที่มีเงินน้อยนะครับก็อาจจะใช้เพียงน้ำล้างเท้า ผ้าเช็ดเท้าแล้วก็พวงมาลัยแค่นั้นก็เพียงพอแล้ว ก่อนทุกคนทำพิธีนะครับ ให้อธิษฐานจิตขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดังนี้ องค์พระพุทธเจ้าลูกชื่อสกุล วันนี้ตั้งใจมาขอขมาอโหสิกรรมจากคุณพ่อคุณแม่ ขอองค์พระพุทธจงบันดาลให้ลูกทำสิ่งนี้สำเร็จโดยสมบูรณ์ด้วยเทอญแม่ซื้อเทวดาทั้งหลายเจ้าที่เจ้าทางพระแม่ธรณีพระแม่คงคาพระแม่พระพลายพระแม่พระเพลิงวันนี้เวลานี้ลูกชื่อ ได้ตั้งใจทำพิธีขอขมาขออโหสิกรรมจากคุณพ่อคุณแม่ ขอจงเป็นพยานให้ลูกด้วยเทอญ เมื่อเราล้างเท้าคุณพ่อคุณแม่เสร็จเรียบร้อยนะครับก็ให้เอาผ้าเช็ดให้แห้งพร้อมอธิษฐานอีกครั้งหนึ่งว่า พระแม่ธรณีเจ้าขา พระแม่คงคาเจ้าขาพระแม่พระพายเจ้าขา พระแม่พระเพลิงเจ้าขา ลูกมาขอกราบขมาลาโทษจงเป็นทิพยญาณนำความดีและกุศลผลบุญที่ลูกได้ทำในครั้งนี้ไปบอกปู่ยมราชและนายนิติยมบาลให้ด้วย ให้ช่วยจดบันทึกคุณงามความดีครั้งนี้ ที่ผ่านมาลูกจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ แต่ลูกขอรับใช้กรรม แต่หลังจากนี้ไปลูกกราบขอชีวิตใหม่จากบุพการี จากนั้นให้ก้มกราบเท้าและนำเท้าของท่านมาวางที่หัวของเรา เป็นอันเสร็จพิธีนะครับ วิธีที่ 2 ชำระหนี้สงฆ์ นี่เป็นการแก้กรรมที่ได้อานิสงส์มากๆ เพราะในชีวิตของเราอาจติดหนี้สงฆ์โดยไม่รู้ตัว ไม่ว่าจะหยิบฉวยอะไรไปเล่น หรือหยิบติดมือไป โดยไม่ได้ตั้งใจและไม่ได้นำไปคืน การยืมของวัดทุกประการที่เขาถวายเป็นของสงฆ์แล้ว การเข้าห้องน้ำวัด ใช้น้ำของวัด ใช้ไฟของวัด ดังนั้นพวกเราควรที่จะหมั่นชำระหนี้สงฆ์ตลอดเวลาที่มีโอกาส จะมากจะน้อยก็ตามกำลังที่เราไหว กรรมเก่าของเราจะหายไป เงินทองที่เคยติดขัดมากมายจะค่อยๆลดลงไป จนกลายเป็นคนมีเงินอย่างน่าอัศจรรย์ เรื่องแบบนี้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับ เพราะกรรมหากแก้ถูกจุด มันจะหลุดไป ขอให้ตั้งใจศรัทธาเชื่อมั่น ซึ่งคนโบราณเขาก็ทำกันมานานแสนนาน ถึงแม้เราจะเป็นคนสมัยใหม่ แต่ถ้าไม่ลองทำจะรู้ได้ไงว่ามันไม่จริงใช่ไหมครับ วิธีที่ 3 การถวายข้าวสาร น้ำหนักเท่ากับตัวเรา บวกเพิ่มเข้าไปอีก 1 กิโลกรัม การที่เราการเงินติดขัด วิบากกรรมเยอะเหลือเกิน ใช้เขาเท่าไหร่ก็ไม่หมดสักที ชาติที่แล้วเราอาจจะติดหนี้กรรมเขาไว้เยอะ ให้เพื่อนๆแก้ด้วยวิธีการถวายข้าวสาร เท่ากับน้ำหนักตัวเรา บวกเพิ่มอีก 1 กิโลกรัม เช่น น้ำหนักของเรา 75 กิโลกรัม ก็ให้ถวายข้าวสารเป็น 76 กิโลกรัม ถ้าทำครั้งเดียวไม่ไหว ก็ให้เพื่อนๆแบ่งทำในเวลาไม่เกิน 3 เดือน จากนั้นให้ถวายร่วมกับการถวายสังฆทาน 1 ชุด โดยใช้ข้าวสารเป็นบริวารของสังฆทานไป อานิสงส์ที่จะได้รับเชื่อกันว่าจะสามารถใช้หนี้กรรมได้ผล เนื่องจากการทำบุญกับวัดจะได้มากกว่าการไปมอบให้กับนอกเขตพระพุทธศาสนา จากนั้นให้กรวดน้ำแล้วกล่าวว่า หากเราเคยติดหนี้ใครไม่ได้ใช้ในอดีตชาติจนถึงปัจจุบัน ชาตินี้ทั้งหมดเราขอชดใช้ด้วยอานิสงส์จากการถวายข้าวสารเหล่านี้ ขอให้ถึงทุกรูปทุกนามที่เราเคยติดหนี้ท่านด้วยเทอญ วิธีที่ 4 การถวายเสื่อสาดเครื่องปูลาด อาสนะสงฆ์เก้าอี้ แท่นประทับพระพุทธรูป รองเท้า สำหรับการถวายของสิ่งนี้อานิสงส์ที่จะได้รับคือ ฐานะจะไม่ตกต่ำ อย่างน้อยก็เท่าเดิม ฐานะทรงตัว เกิดชาติหน้าจะสูงศักดิ์และหนุนนำดวงชะตาในชาตินี้ การทำภาวนาจะได้ผลไว เข้าถึงสมาธิได้ไว การทำบุญหนุนที่สูง อานิสงส์จะมีผู้อื่นคอยสนับสนุนทุกครั้งที่เราต้องการให้ความช่วยเหลือ วิธีที่ 5 การร่วมทำบุญสร้างซุ้มประตูวัด หรือป้ายบอกทางวัด อานิสงส์จากการทำบุญประเภทนี้ เพราะว่าประตูวัดเนี่ยถือเป็นหน้าเป็นตาของวัด ผู้ทำบุญจะมีผู้นับหน้าถือตา มีชื่อเสียงเกียรติยศ มีบริวารมาก มีคนให้การสนับสนุนตลอดเวลา การเงินการงานที่ติดขัดจะดีขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ เหมือนประตูสวรรค์ ส่วนป้ายบอกทางก็เหมือนเป็นการเชิญชวนและบอกบุญให้คนมาร่วมทำบุญ ถือว่าได้บุญมากมายเลยทีเดียว จะมีโชคลาภมาหาเราได้อย่างน่าอัศจรรย์เช่นกัน วิธีที่ 6 ใส่บาตรพระ เพื่อนๆควรนำข้าวสวยที่ดีที่สุดมาใส่บาตรพระ หรือร่วมทำกับนำข้าวสารที่ดีที่สุด แพ็คใส่ถุงย่อมๆปิดผนึกให้ดี อานิสงส์ที่ได้รับจะแก้กรรมได้อย่างดียิ่ง จะไม่อดไม่อยากในการทำมาหากิน กินเท่าไหร่ก็ไม่หมด ข้าวสาร1เม็ดคูณอานิสงส์ในพระพุทธศาสนา จะได้คืนมาเป็นล้านๆเม็ด จะทำให้การเงินการงานของเราคล่องตัวไวมากขึ้นอย่างแน่นอน หากใครมีกำลังทรัพย์ จะถวายร่วมกับบาตรพระ อานิสงส์ก็จะดีมากยิ่งขึ้น เพราะอานิสงส์จากการถวายบาตรพระจะทำให้มั่งคั่งชีวิตสมบูรณ์พูนสุข ปรารถนาสิ่งใดก็จะสำเร็จโดยไม่ต้องลงแรงมาก อุปสรรคต่างๆจะได้รับการแก้ไข หรือมีคนคอยสนับสนุนอยู่เสมอ ไม่ค่อยพบกับความผิดหวัง ศัตรูก็ไม่กล้ามาทำร้าย มีคนให้คำปรึกษาอยู่เสมอ
เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับ 6 วิธีนะฮะที่ผมนำมาฝากเพื่อนๆกันนะฮะ สำหรับใครที่ชีวิตติดขัดเรื่องเงินนะฮะทำมาค้าไม่ขึ้นเลยนะฮะให้เพื่อนๆได้ไปลองทำกันดูนะฮะจะวิธีใดวิธีหนึ่งก็ได้นะครับหรือใครทำหลายวิธีได้ก็จะยิ่งดีเลยนะครับอานิสงส์ของการทำเนี่ยจะแรงมากๆเลยรับรองว่าชีวิตเรื่องการเงินคุณจะดีขึ้นอย่างแน่นอนเลยนะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ฮะฝากเพื่อนๆทุกคนกดติดตามนะฮะกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆช่องนี้แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับสวัสดีฮะ